เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา แต่คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ
ร้อน
ร้อนนิดๆแต่ว่านี่เป็นภาคเหนือเมื่อเช้าอากาศก็เย็นๆนะ
ร้อนนิดๆเอาแน่
แต่ตอนนี้แดดออกก็เลยร้อนนิดนึง
แน่นอน ที่นี่เป็นแพร่ค่ะแพร่
อะไรแพร่
จังหวัดแพร่
จังหวัดแพร่อำเภอ
อำเภอสูงเม่น
สูงเม่นครับ
เรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
อ่ะเราก็ต้องมาหาใครสักคนสิครับ
อ๋อใช่ใช่
ถูกไหม
คนนี้เป็นคนสำคัญนะพี่
สำคัญ
เป็นเกษตรกรไทย
เกษตรกรไทยที่ไม่มีวันจน
ใช่ที่น่ายกย่อง
อ่า ใช่
เพราะว่ามีวิธีคิด มีกระบวนการเรียนรู้
อืม อืม
เฮ้ยเพราะว่าชาวนาไทยอะพี่สังเกตดูปลูกข้าวใช่ไหม
อืมใช่
พอปลูกข้าวเสร็จแล้วไง
ทำไง
ไม่รู้จะทำอะไร
ก็ กลับบ้านไม่มีอะไรทำ
ใช่ ใช่
เข้ากรุงเทพดิ
แล้วตอนนี้ปัญหานะ
หางานทำครับ
บ้านเราตอนนี้แล้งสุดๆ
ใช่
แล้วทำยังไง
ไม่มีอะไรทำกลับเข้ากรุงเทพบ้านก็เงียบ
จะมี ใช่
บ้านก็แล้ง เงินรายได้ก็ไม่มี
ถูก ใช่
แต่คนคนนี้เขามีวิธีทำ
แน่นอน
เออเป็นชาวนาที่ปลูกข้าวธรรมดาแหละแต่
ใช่ค่ะ
รู้จักวิธีหาอะไรทำตอนที่พักนานะ
อ่า
แล้วมันกลายเป็นว่าไม่ใช่เรื่องเสริมๆแล้วนะ
เอาใช่
เออ
มันเป็นทางเลือก มันเป็นทางออกใหม่ของเกษตรกรไทยเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
ถ้ารู้จักมหาวิธีหลังจากการเก็บเกี่ยวปลูกข้าวแล้วเนี่ย
อืม
เรารู้จักทำผลผลิตอื่นๆ
อ่า
เออ
กักไว้ก่อนไม่บอกตอนนี้อยู่ในเขตบ้านเขาแล้ว
เออ กักไว้ก่อน เอาใช่
เราจะเข้าไปเยี่ยมพี่เขาอยู่ข้างในนะ
ไปกันเลยลุยพี่
ไปโลดครับท่านผู้ชม อ๋อนี่ไงที่บอก
เฮ้ย ใช่
คนที่บอก
ถูก
สวัสดีครับพี่ยุทธครับ โอ้นี่ไม่ใช่ครับคนนี้ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธ สวัสดีค่ะพี่ยุทธสวัสดีค่ะ
พี่ยุทธสวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่นั่งนั่งเรียงหน้ากระดานเลยเนี่ย
คุณแม่ เออ
นี่รอต้อนรับกันใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห
สวัสดีครับคุณลูก อื
นี่นัดไว้ก่อนนะเนี่ย
ม
ถึงมานั่งเรียงหน้ากระดาน นี่ครับพี่ยุทธครับ
โอ้
นามสกุลอะไรนะครับ
กระเสา
กระเสาครับ คนที่เราโม้ไว้ตอนแรกว่าเป็นผู้มีความคิดริเริ่ม
ใช
ในการสร้างอาชีพรายได้เสริม
่ ถูก
มหาศาลแล้ว
แล้วก็มันจะเป็นทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรไทย
ครับ ครับผมอืม
ในช่วงแล้งๆอย่างเงี้ย โอ้ดีมาก
ใช่ อืม
คนบางคนต้องมองข้างใน มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ในนั้น และสิ่งสิ่งน ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน
เกษตรกรก้าวหน้าใช้คูโบต้าอยู่ดีกินดี
เออคุยกันตรงนี้มันจะได้เย็นหน่อยนะพี่นะ
ครับ
ตรงนั้นร้อนนะ
ร้อน
เอออ่ะพี่ไหนๆก็เมื่อกี้ผมสองคนนะโม้เรื่องประวัติพี่ไปแล้ว
ครับ
ว่าเป็นคนยังไงยังไงเก่งขนาดไหนทำอะไรมา
ครับ
ให้พี่เล่าเองดีกว่าเมื่อก่อนเป็นไงทำนานี่มันไม่ดีเหรอ
มันก็ทำนาเนาะ มันก็
อืม
ดีครับ ปีมันทำได้ครั้งเดียวอะเนาะ
เอ้าทำไมทำได้ครั้งเดียวอ่ะที่นี่ทำได้ครั้งเดียวเหรอพี่
อืม
แล้วมันแบบมีชลประทานมาหยังมา น้ำอ่างมาเนาะ มีอ่างเนาะ
อืม
อืม
ก็เอามาทำนาน้ำ
ครับ
เอามาทำนารอบสองเนี่ย มันก็บ่พอเพราะ
อืม ไม่พออ๋อ
อืม
นามันเยอะ
อืม
อ๋อ
สรุปแล้วก็คือทำทำนาข้าวได้ปีเดียวเอ้ยครั้งหนึ่งปีครั้งเดียว
ครับ
อืม
ครับ
ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นแล้วหลังจากทำนาเมื่อก่อนเนี่ยหลังจากทำนาเราก็ว่างๆดิเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยดิปล่อยมันว่างๆสบายๆ
อ๋อ พื้นนานะ
เออ
ครับ บางทีก็เอารถไปไถกลบ
ไถกบ
ฟาง
เตรียมดินไปเรื่อย
ครับให้มันเป็นปุ๋ยเนาะ
เออ
ๆแต่ไอ้ที่น้ำถึงพี่ก็เลยหันมาปลูกถั่วเหลืองใช่ไหมครับ
ตัวครับ ครับ
มันมันทำไมต้องถั่วเหลืองเออผมสงสัยมานานแล้วทำไมต้องถั่วเหลืองมันดียังไงอะ
เออ
อ๋อ ราคามันก็ มันก็บ่ บ่ต่ำสิบสามบาทนะ
อืมต่อ
กิโลนะ
โอ้โหราคาดี
กิโลกิโลต่อกิโล
ครับกิโล
ราคาดี
ครับ แล้วมันก็ย่างง่ายด้วยเนาะ
หญ้าง่ายเนาะ
มันมันย่างง่ายแล้วก็ไอ้การน้ำมันก็บ่ได้แบบ จะได้น้ำอ่างมันก็ปล่อยมาก็สามครั้งสี่ครั้งเนาะ
อืม
มันก็
เออ
จบ
มันกินน้ำน้อย
มันกินน้ำน้อย
อืม
อ๋อ
แล้วต้นทุนมันก็ใช้จ่ายน้อยเนาะ
ใช้จ่ายน้อยอ๋อ
เออ
อืม
เมล็ดพันธุ์ถูก
บางทีก็ทำเองได้นะ
อ๋อเหรอครับ
เออ
ครับ
รายได้ดีบ่
อืม
ดีครับ
ถือว่าดีเนาะ
ครับ
โอ้ไร่ไร่หนึ่งได้สักกี่ตังค์เนี่ยถั่วเหลืองถ้าเต็มไร่ไร่หนึ่งได้สักกี่ตังค์
ไร่หนึ่งเออ ประมาณ
ตอนนี้เราทำกันนี้นะ
เออ ครับ
อืม
มันโลสิบสี่บาทเนาะ
โลสิบสี่บาท
โลสิบ โลสิบสี่บาท
ครับ เขา
ไร่หนึ่ง
คิดว่าไร่นี่ก็ประมาณสามลูกก็มันก็ตกอยู่ลูกละพันสี่อ่ะสี่ร้อยโลเนาะ
อ่ะ อ่าอ่า
สี่ร้อยโลมัน
อืม
ลูกละพันสี่
ก็ได้ลูกพันสี่ พันสี่กับสองพันแปด
สี่ สองแปด
อันนั้นลูก
ห้าพันหก
ครับ
ไร่หนึ่งได้ห้าพันหก
ครับ
ได้มาอย่างนี้แล้วพี่ทำ
ห้าพันหก
ครับ
กี่ไร่อ่ะถั่วเหลืองอ่ะ
สามสิบกว่าไร่
สามสิบกว่าไร่ครับ
โอ้โห
อืม
ครับท่านผู้ชม
ครับ
ระยะพักนาเท่านั้นนะ
ห้าหมื่นหก นี่ระยะพักนี่รายได้
ครับ
เออ
เสริมนะ
ครับ
เออ
แสนกว่าบาทนี่เสริมนะ
เออ
ครับ
โอ้โห
ต้นทุนก็ต่ำ
แต่เรา
ต้นทุน
นะ
เฉลี่ยเนาะเฉลี่ย
เฉลี่ยเออ
เออเฉลี่ย
ครับ
โอ้นอกจากทำรายได้เสริมเยอะพอสมควรแล้วนะแค่เห็นเขาบอกว่าไอ้พืชเนี่ยไอ้พืชถั่วเหลืองเนี่ยมันยังมีสารอาหารแบบพิเศษด้วย
ครับ
สำหรับข้าวด้วย
ครับ
มันคืออย่างครับ
ก็มันเป็นเม็ดไอ้อันนี้ครับ
เป็นเม็ดอยู่ที่รากมัน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อเวลาเราเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยละ
ครับ
อันนี้มันจะไปสร้างธาตุอาหารไนโตรเจนแม่นครับเหลืองครบอ่า
ครับไอ้ใบอย่างนี้ที่ว่ามันหล่นมันก็คือมันก็เป็นปุ๋ยเนาะ
เออมันก็เป็นปุ๋ย
เอออะไรก็เป็นปุ๋ย
ปุ๋ย
เหมือนปุ๋ยพืชสดอะเนาะ
ครับ
อา
อ่าแล้วในดินเนี่ยหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็จะเต็มไปด้วยธาตุไนโตรเจน
ครับ ครับ
มันก็มีประโยชน์กับข้าว
เออ มีประโยชน์
ได้ไนโตรเจนมาฟรีๆเลย
ครับ
อุ๊ย
ครับ
พี่ยุทธ อย่างงี้ปลูกถั่วเหลืองเนี่ยมันก็ยะง่าย
อืม
รายได้ก็ดี
ครับ
ใ
ครับ
อืม
ช่ไหมคะ แถมยังบำรุงดินอีก
ครับ
อืม
มันดีไปหมดเลยเนาะ
อืม
ครับ
ถ้างี้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกกันเยอะๆ ประเทศไทยของเราก็บ่ต้องนำเข้าถั่วเหลืองอีกเนาะ
ครับ
อืม
เออ
ดีครับมัน
ทุกวันนี้เราต้องนำเข้าถั่วเหลืองเยอะอะพี่ยุทธ
ครับ
ครับ
เนาะ
ถ้าเราทำถั่วแล้วปุ๋ยมันจะบ่ได้ใจเยอะนะ
ทีนี้เรา
มันแบบ
อืม
เออ
มันเป็นปุ๋ยอยู่แล้ว อยู่บ้านเรามันก็ทำงานการเกษตรอย่างนี้เนาะ ถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยเราต้องไปเป็นลูกน้องลูกจ้างเขาเนาะ อยู่บ้านเรามันก็บ่ได้ไปเป็นลูกน้องใครนะ มันก็ดีกว่าเนาะ
เขาว่าถั่วเหลืองนี่มันปลูกบ่ยากใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ยุทธ
บ่ยากครับ
บ่ยากง่ายๆเนาะอย่างผมนี่พอปลูกได้ปะครับ
ครับ ได้บ่ยากนะ
เอ อจริงป่ะ
ครับ
ไหนงั้นพี่บอกหน่อยว่าวิธีเพาะปลูกยังไงเผื่อผมจะเอาลองไปปลูกบ้าง
อ๋อครั้งแรกนี่มันเป็นต้นข้าวเนาะ
ครับ
ที่ว่าเราเก็บข้าวแล้วนะ
อา
อืมครับ
ตอนนี้เราก็เอารถตัดตัดเฟียงเนี่ยนะ
ตัด
ตัดเฟียงให้มันแห้ง
ตัดฟางให้มัน
ตัด
เอ่อ
แห้ง
ฟางอ๋อ
ตัดฟางให้มันแห้ง
ครับผม
ถ้าจะหยอดเนาะสมมติว่าใจรถหยอดมันก็ใจรถหยอดเขาก็เอารถเนี่ย
อืม
ครับ
มาหยอด
ครับ
ค่ะ
คราวนี้น้ำมาปุ๊บเขาก็เอาน้ำเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วิธีเพาะปลูกจริงๆอ่ะมันมีกี่วิธีครับ
จะสองวิธีเนี่ย
สองวิธีก็คือ
หว่านกับหยอด
หว่านหว่านก็หว่านไปเลยอย่างนี้เลย
หว่าน
ครับ
หว่านมั่วไปเลย
ครับ
หว่านก็ใช้คนหว่านเลยใช่ไหม
เหรอ
ครับ
คะพี่ยุทธ
ใช้คนหว่าน
ใช้คนหว่านเอาเออ
อ๋อ
ใช้คนหว่าน
แล้วหยอดอะคะ
และ
เอาหยอดมันก็บางทีก็ใจรถบีบเลี้ยวเนาะคูบูต้านะ
อ๋อ
บีบเลี้ยวแล้วก็มันจะมีถังของมันเนาะสองถัง
อ๋อ
อืม
อา
แล้วก็มันก็เราเอาเจียทอใส่
อืม
อืม
ครับ
ตอนนี้เราก็พอใส่แล้วก็เดินรถ
เดินรถ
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 มันก็หยอดไปเลย
มันก็จะหยอดไปเรื่อย
เอ่อหยอดไปเลย
เหรอแล้วเรื่องเรื่องเก็บเกี่ยวอ่ะเก็บเกี่ยวพี่
ครับ เอาเก็บเกี่ยวกับมันแบบจะได้มันแห้งแล้วเราก็ใจรถ
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แรงคนแล้วเหรอ
ใจรถ มันแรงคนมันก็หาเข็มแล้วก็ไต้วันมันก็แปลงเนาะ
โอ
ใจรถ้มันก็ประหยัดกว่า
อุ้ยตายอยากดูใช้ยังไง
ครับ ครับ
เออ
เก็บยังไงไปดูกัน
ครับ
ไปไปครับ
โอ้
เออ
คันนี้เหรอพี่
ครับ
เดี๋ยวนี้ใช้อย่างนี้แล้วเหรอ
ครับ เพราะมันจะได้ไป
โอ้
จ้างคนมันก็แรงงานมันก็ ไข่มีเนาะใจคน
อืม
แล้วก็ต้นทุนก็สูงเนาะ
โอ้แสดงว่าอย่างเงี้ยดีกว่าแรงงานใช่ไหม
เออ
พี่ยุทธขาเมื่อก่อนพี่ยุทธก็เคยเกี่ยว
ครับ
ด้วยมือ
ด้วยตัวเอง
ครับ
ด้วยคน
เออด้วยคน
อืม
ครับ
แล้วก็เคยตอนเนี้ยมาใช้เครื่องเกี่ยว
ครับ
อืม
พี่ยุทธเปรียบเทียบให้ดูหน่อยสิคะว่าใช้คนเกี่ยวกับเครื่องเกี่ยวนี่มันต่างกันยังไงอ่ะ
รถเกี่ยวมันก็ไวเนาะ
เออ
ถ้าคนเกี่ยวมันก็
อืม
ไอ้แบบไงมันก็ รายจ่ายมันก็ใจหนักเนาะสูงนะคือว่า
อืม
อืม
ไร่มันก็ ต้องห้าหกคนนู่นนะ
อ๋อ
อืม
ครับแล้วคนก็หาบ่ใครมีมาหามาเกี่ยวนะ
เออเออ อืม
ห้าหกคนนี่แล้วใช้ใช้เวลานานด้วยใช่ไหมครับ
คนก็บ่มี
ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเต็มๆเออแต่
วันนึงอ่ะ เออ
นั่น
พอมาใช้รถเกี่ยวปั๊บเนี่ย
มันก็จะได้เนาะ
จริงๆใช้คนคนเดียวก็ได้แล้วใช่ไหมครับแล้วทำเสร็จในไร่หนึ่งนี้ใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ
คนเดียวเนี่ย
รถนะ
เออรถ
เออ
ยี่สิบนาทีนะเอาอ่านไปเลยเนาะมาได้
โอ้โหมันก็เร็วกว่าเยอะประหยัดแรงงาน
ไม่ใช่
เดี๋ยวครับ
คนมหาศาล
คนคนเดียวด้วยเออประหยัดแรงงานคนด้วย
ครับ ครับ
เอออ่ะทีนี้เรื่องต้นทุนล่ะถ้าใช้คน
เออ ถ้าใช้คนล่ะ เรามีต้นทุนเราต้องมีตั้งหลายกระบวนการใช่ป่ะพี่ยุทธกว่าจะได้
อืม
นี่ต่อไร่นะ
ผลผลิตออกมาเป็นเออต่อไร่อ่ะ
ต่อไร่ต่อไร่
ต่อไร่ก็เขาก็คิดไปกันเนาะคือว่าไอ
ครับอ่าเดี๋ยวผมคิดให้
เออ
้ คนละร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
อ่าใช้คน
ห้าคนหกคนเนี่ย
ห้าคนอ่า
อืม
เป็นตัวใดอ่ะ
พี่คิดเลย
ห้าเจ็ดสามห้าห้าหนึ่งห้า
อ่า
อืม
แปดร้อยกว่าบาทละ
แปดร้อยกว่าบาทคำนี้มามามาเก็บอีก
ครับ มาเก็บอีก
อืม
มามัดนะ
ครับ
อืม
มัดอีกมันก็สองคนเนาะต่อไร่
อ่า
อ่า
คนละเท่าไหร่ครับ
ก็นั่นแหละ
ร้อยกว่าบาทเหมือนกัน
ร้อยเจ็ดสิบเนี่ย
อีกสามร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทบวกสองแบบ
ครับ ครับ
อ่า
พันพันร้อยกว่าบาทละพันหนึ่งร้อยกว่าบาทละ
อันนี้มันก็เก็บแบบมัดแล้วเนาะ
อืม
อ่า
มัดแล้วก็ก็เก็บพัดอ่ะ
อืม
เก็บพัดก็ไอ้เขามาพัดมันก็ลูกละร้อยกว่าบาทเนาะ
ลูกละร้อยกว่าบาท
อ่า
ไปพันสี่พันห้าแล้ว
ครับ
เออ
เออเกือบพันหก
เนี่ยมันแบบต้นทุน
พันกว่าบาทอืม
อืม
ถ้าอยากใจคนเนี่ยมันต้นทุนมันสูงเนาะ
อืม
กำไรบ่ใครจะมีนัก
อืม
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 แต่ถ้าไอ้ใจตัวรถเนี่ยมันจะ ต้นทุนมันจะแบบคิดว่ามันได้กำไรเยอะ
อืมยัง
แล้วมันก็ทำเหมือนกัน
เออยังรถเกี่ยวเนี่ยพี่ว่าต้นทุนประมาณเท่าไหร่ต่อไร่
น้ำมันนะ
อ่า
เออ
มันประมาณไร่ละ ประมาณสองลิตรเนาะ
สองลิตร
ไร่นะ
ไร่ละสองลิตร
ครับ
อืม
อืม
ไร่ละสองลิตรเนี่ยมันมันก็เลยมีที่ว่าได้เงินเข้ามาเนาะ
ได้เงินเข้าเยอะเป็นกอบเป็นกำ
ครับแล้วเก็บไว้
อ๋อ
ครับได้
เออเ
เออ
เงินก็เก็บเออ
ก็บไว้ให้กู้เออ
<laughs> เก็บไว้ให้ลูก
ครับ
เออให้ลูกให้หลานให้
เออ
ครับ
เมียเออ
เออ
เออที่มันยากกันมันก็ยากกันเยอะเนาะคำนี้ก็มันตอนที่ว่าเก็บเกี่ยวกันมัน
โอ้
ครับ
เก็บบ่ตันเนาะมันก็แตกอย่างนั้นน่ะมันจะเสียหายจังนั้นละ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
คนมัน
ใช่
แบบยังไงเคยว่าบ่ใครมีเนาะ
เออปัญหาคือถ้าเราใช้คนเกี่ยวเนี่ย
อืม
เราไม่ค่อยมีคน
ครับ
อืม
พอไม่มีคนมาเกี่ยวเนี่ยมันก็เกี่ยวไม่ทัน
ทัน
อืม
เม็ดมันก็แตกมันก็ร่วงหล่นเยอะ
มันก็แตก แตก เออ
แต่พอใช้เครื่องเกี่ยว
เออ
ครับ
โอ้ยมันดีกว่าสารพัด
มันทัน
ดีครับ
มันทันแล้วมันเร็วคนก็ใช้น้อย
มันไม่แตก เออ
ครับ
โอ้โหแล้วประหยัดต้นทุนอีก
เออ
ครับประหยัดต้นทุน
เวลาก็ประหยัดอีกใช้น้อยอ่ะ
ทีนี้เดี๋ยวพูดถึงความสะอาดนิดนึงถ้าใช้เครื่องนี้มันสะอาดเพราะว่ามันมี เห็นเห็นบอกมีระบบอะไรอยู่ข้างในด้วยใช่ไหมครับ
เนาะ ครับมันเป็นตะแกรงสองชั้นเนาะ
อ๋อเป็นตะแกรงสองชั้นเอาไว้คัดแยกเลย
อ๋อ โอ้โอ้
ครับ
อืมอืม
อ๋อมันก็จะเหมือนจะกรองออกมาให้สะอาดเลย
ครับ
อืม
อ๋อครับ
แล้วเก็บเกี่ยวแล้วส่งขายได้เลยป่ะพี่ยุทธถ้าเราใช้เทคโนโลยีช่วยอย่างเงี้ย
อ๋อมันถ้าว่าอู้ถึงเขาก็มันแห้งเนาะแห้ง
อ่
อืม
ก็ไป
า
ดูดกะ ไปขายได้เลยครับ
ขายได้เลย
ใส่กระสอบได้เลย
ครับ
โอ้
ไปขายเลย
ครับ
เออ
โอ้ยเร็วดี
ประหยัดเวลาอีก
อืม
ครับ
ว่าต้องง้อไผแล้ว
เออ
ต้องขาย
เออ ไม่ต้องง้อเลยเกี่ยวปุ๊บส่งขายเลย
<laughs> อืม
ครับ
ยะเองรวยเอง
เออ
โอ้ยพี่ยุทธคนแถวนี้นี่เขาปลูกถั่วเหลืองกันเยอะเหรอครับพี่
เยอะครับ
เหรอถึงทั้งทั้งหมู่บ้านเลยป่ะ เป็นส่วนใหญ่เลยป่ะ
มันก็เยอะเนาะถ้าว่า สามส่วนมันก็ไปสองส่วนนะเนาะ
โอ้สองในสามเลย
อ๋อสองในสามเลยปลูกถั่วเหลือง
ครับ
หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วก็หันมาปลูกถั่วเหลืองกัน
เออ
ครับ
อืม
ช่วงที่เขาพักนากันได้ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
โอ้ก็ดีอะนะพี่นะเออปลูกง่าย
อ่าแล้วส่วนใหญ่เขาปลูกกันเนี่ยชาวบ้านนี่เขาปลูกเนี่ยเขาใช้รถเกี่ยวเหมือนพี่กันเปล่า
ก็ตอนแรกๆเขาก็กลัวเกี่ยวบดีเนาะ
อ๋อเกี่ยว
อืม
ก็เออแล้วก็ปีต่อๆมาเขาเขาก็หันมันดีเนาะ
พอดี เออ
เขา
อืม
หันหันของพี่ใช่ไหม
ก็เลย ครับ
อ๋อ
เห็นว่าดีก็เลย ใจรถเกี่ยว มันครับ
ใช้รถเกี่ยวกันด้วย
เลยไปซื้อกันใหญ่เลย
โอ้
ครับ
พี่แล้วคนจะคนคนบางคนไม่มีรถเกี่ยวอย่างพี่อะไม่มีตังค์ซื้ออะ
เฮ้ยไม่ใช่มึง เออทำไงอ่ะ
ทำไงอะ
อ๋อเขาก็ มาหาไปเกี่ยวเนาะ
อ๋อมาหาคนที่ไปรับจ้าง
อ๋อ ครับ ครับ
เอาไปเกี่ยวในไร่เขาไปรับจ้างเกี่ยวทั่วในหมู่บ้านเลยพี่รับจ้างไร่เท่าไหร่คะ
เกี่ยวกันไร่หกร้อยเนาะ
หกร้อย
ครับ
อันนี้ย่อมเยาวป่ะครับ
ครับย่ำ
ย่อมเยาวนะ
ราคาราคากันเองแม่นบ่
ครับ กันเองครับ
อ๋อถ้าเป็นคนอื่นนี่คิดแพงกว่านี้นะ
โอ้ เออ
นี่เพื่อนบ้านกัน
ครับ
แหมพูดถึงการปลูกถั่วเหลืองนะคะเป็นพืชล้มลุกนะคะต้นเล็กๆเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าสามารถที่จะปลูกได้ง่ายๆมากเลยนะคะแล้วก็เป็นพืชทนแล้งด้วยและการปลูกพืชถั่วเหลืองเนี่ยเป็นการปลูกตอนที่เกษตรกรเนี่ยสามารถใช้ในการปลูกตอนพักนาได้ค่ะแล้วก็ปลูกง่ายวิธีการก็ง่ายแล้วเป็นพืชทนแล้งอีกเป็นประโยชน์ในด้านของสิ่งแวดล้อมก็เป็นปุ๋ยบำรุงดินได้อีกด้วยนะคะแล้วก็แถมยังเป็นรายได้เสริมให้กับเกษตรกรไทยอีกด้วยตลาดรองรับถั่วเหลืองเนี่ยดีมากๆเลยนะคะตอนนี้เหมือนอย่างที่พี่ยุทธทำเนี่ยแหละค่ะโอ้โหเป็นกอบเป็นกำเลยแม่นกอ
อืม ครับผม อืม ครับ อืม อืมอืม
เนาะ
แต่ยังไงก็ตามนะครับการเกษตรนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปมันจะต้องมีการริเริ่มเรียนรู้ทดลองค้นคว้าอย่างตัวอย่างพี่ยุทธเนี่ยในที่สุดก็ค้นพบว่าการเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองโดยการใช้เครื่องจักรกลมาช่วยเนี่ยมันก็ทำให้ได้ผลผลิตเยอะรายได้ดีต้นทุนต่ำผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
และยังเวลาที่เหลือนะครับหลังจากทำของตัวเองแล้วยังเอาไปรับจ้างไปเกื้อกูลชาวบ้านด้วยในราคาย่อมเยาอีกด้วยแน่เนี่ยคนดีครับคนดีครับ
คนดีผีคุ้มปะ
ผีคุ้มและนี่ก็คือพี่ยุทธกระเสานะครับเกษตรกรแห่งอำเภอสูงเม่นจังหวัด
กระเสาค่ะ แพร่ค่ะ
ครับ
แรงมันจะได้ถ้าคนเรามันมีวิธีมันก็บ่อดตายเนาะที่ว่าการทำงานอย่างนี้นะ เอา มีวิธีทำมันก็ อยู่ได้ครับ
เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าการทำจุลินทรีย์น้ำนมต้องใช้สารเร่งตัวใดคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสอง พดสอง และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้งสิบท่านครับ
ช่วง ปราดเปรื่องเรื่องเกษตรกับ ดี แท็ สนับสนุนโดย ดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ทางด่วนข้อมูลการเกษตรจากโครงการทำดีทุกวัน ดีแท็
คุณลุงนี่จุลินทรีย์น้ำนมใช่ไหมคุณลุงเอามาเอามาเอามาทำอะไรเนี่ย
ครับ อันนี้จุลินทรีย์น้ำนม ทำปุ๋ย
ทำปุ๋ย
ครับ
ครับ
ทำปุ๋ย
ทำปุ๋ย
ก็มีส่วนผสมอยู่ตรงนี้
อ๋อครับผู้นี้ส่วนผสมทั้งหมดเลยครับ
ครับ
ครับ
จุลินทรีย์ที่ทำเองนะครับ
นี่นี่นี่อะไรนี่อะไรฮะนี่อะไร
จุลินทรีย์สารเร่งพอดสอง
สารเร่งพอดสอง
ครับใส่ลงไป
ซึ่งผสมมาแล้ว
ผสมมาแล้ว
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
อือหือครับ
ครับ กลิ่นฉุน
กินมากเลยครับลุง
อันนี้ปลาปลาปลาที่เราหมักเสร็จแล้ว
อันนี้อะไรครับคุณลุง ก็ผสมลงไปอีก
ผสมลงไปอีกครับอันนี้คือ
อืม และและและอันนี้
อันนี้คือ รกหมู
โอ้โหสามอย่างแล้ว
สามอย่าง
ส่วนอันนี้ก็คือครับคุณลุง
อันนี้คือเอ่อมูลค้างคาว
มูลค้างคาว
ใช่ครับเอามาใส่เติมลงไปได้อีก
เออ ครับ
นี่หอยเชอรี่ลืมไป
อ่า อ่าใส่ลงไป
นี่หอยเชอรี่ใส่ลงไปอันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยแล้ว
เสร็จครบถ้วน ไปแล้วเหรอ
เป็นแล้ว
ต้องต้องต้อง
ต้องคน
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 แล้วต้องหมักเก็บไว้อีกไหมครับ
ก็หมักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อเก็บไว้อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
สงสัยว่าถ้าเราไม่ใช้มูลค้างคาวไม่ใช้ซากปลาซากหอยเราจะใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมครับ
ได้ทุกอย่างแต่ว่าต้องมีจุลินทรีย์น้ำนมเพื่อไปดับกลิ่นแล้วก็มีฮอร์โมนด้วยเพิ่มสารอาหารเร่งรากเร่งต้นเร่งใบปรับปรุงบำรุงดินได้ด้วย
อ๋อ อืมเออ เออ อืม โอ้อย่าลืมนะครับถ้าใครอยากทราบข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตรนะครับกดดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดอีกทางเลือกหนึ่งที่เข้าถึงได้ง่ายมากๆครับ
มาถึงคำถามประจำสัปดาห์กับดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดสัปดาห์นี้ถามว่าจุลินทรีย์น้ำนมในปุ๋ยหมักมีประโยชน์ช่วยลดอะไร หนึ่ง ลดกลิ่นคาว สอง ลดมลพิษ คุณผู้ชมสามารถค้นหาข้อมูลได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม ทราบคำตอบแล้ว ส่งไปรษณียบัตรมาที่ตู้ปนหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ รามคำแหง กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่ง ผู้โชคดี ห้า ท่าน จะได้รับรางวัลจากโครงการทำดีทุกวัน ดีแท็ครับ ดีแท็เดินหน้าโครงการทำดีทุกวันร่วมกับโรบินสัน รณรงค์ให้ผู้ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ ลดปัญหามลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านโครงการแบตเตอรี่มีพิษคิดก่อนทิ้งครั้งที่สี่
ผายมันจะช่วย
เพราะเชื่อว่าไม่มีที่ใดสุขใจเท่าบ้านเกิดเขาผู้นี้จึงมุ่งมั่นอนุรักษ์ดินน้ำและป่าใน
กักน้ำไว้ให้เราแล้วมันกระจายความชุ่มชื้นไปรอบด้าน ผมว่าก็คงจะดูดีกว่า
เนาะ
ชุมชน เพื่อนำจิตสำนึกลูกหลานคืนสู่แผ่นดิน
แต่ไม่มีใครทำแล้ว
พบกับเขาได้ในรายการปราชญ์เดินดิน สัปดาห์หน้า
โอ้เป็นสบาย
ลูกพิยุทธชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
ธีรวุฒิ
ธีรวุฒิอายุเท่าไหร่ครับ
ธีรวุฒิ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เหรอครับ แล้วช่วงนี้ได้ออกเทปแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ หน้าเขาใสมากไงเหมือนเกาหลี
อ่า อ่าใช่
ออกบอยแบนด์หรือเปล่า อ๋อไม่ได้ออกครับ
นี่ก็ยังมีลูกสาวอีกคนนะพี่ยุทธคนเนี้ย
อ๋อมีลูกสาวเอออยู่อยู่ไหนครับลูกสาว
อ่า
อ๋อ
ป้อป้อ
มัน
ป้อ
เรียนหนังสือเนาะ
ลูกสาวเรียนหนังสือ
อ๋อยังเรียนหนังสือหมอสี่ป่ะครับ
เรียนหนังสือ
ครับมสี่
อืม
เออ
อืมเดี๋ยวรอกลับบ้านมานะ
ครับ
แล้วแนะนำให้ผมรู้จักหน่อยนะ
เออ
อืมจะพาไปกรุงเทพไปไปเรียนหนังสือ
ขังคืนเดียว
เออครั้งคืนเดียว
ขังคืนเดียวแล้วประหารชีวิตเลย
เออ มาเลย
เออ
<laughs>